สวัสดีครับ วันนี้พี่แดงก็จะมาชี้เป้า indicator ที่พี่แดงใช้งานเป็นประจำ เรียกว่าเป็นเครื่องมือติดตัวเลยก็ได้ นั่นก็คือ MACD นั่นเอง แต่ว่า MACD โดยปกติเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานผ่าน Streaming ก็ได้ผ่าน TradingView ก็ได้ วันนี้พี่แดงใช้งาน TradingView นะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะเทรด TFEX ด้วย TradingView ได้เลยในประเทศไทยนะ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดหน้าต่างของ TradingView แล้วไปเทรดใน Streaming อีกต่อไป โดยพี่แดงใช้บริการหลักทรัพย์ Beyond นะครับ ซึ่งบริษัทหลักทรัพย์ Beyond เนี่ย ปัจจุบันสามารถที่จะเทรด TFEX ได้เลย และโดยประมาณเดือนกันยายนก็จะสามารถที่จะเทรดหุ้นได้ด้วย แต่วันนี้พี่แดงจะมาชี้เป้าให้ดูนะครับว่า MACD ที่พี่แดงใช้งานเนี่ย มันดีกว่า MACD ที่มีอยู่ในปกติยังไงนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันครับ ก่อนอื่นเลยก็คือให้เราเข้าหน้าจอของตัว TradingView นะครับ TradingView เนี่ยเขาก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่สำหรับ Trader หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีโบรกเกอร์ที่สามารถใช้งาน TradingView ได้หลายเจ้าแล้วนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Beyond จะเป็น Liberator จะเป็น InnovestX อ่าแล้วก็มี วาย แอล จี ที่สามารถเทรด TFEX ได้อย่างเดียว หากท่านใดที่สนใจที่จะเทรด TFEX และก็ในอนาคตสามารถเทรดหุ้นได้ด้วยเนี่ย ก็สามารถส่งคอมเมนต์ไว้ให้ใต้ลิงก์ของพี่แดงก็ได้ หรือพี่แดงทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายของ YouTube นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวน้อง Marketing เขาจะติดต่อกลับไปเพื่อทำการสมัครให้ จริง ๆ แล้วในโปรแกรม TradingView หรือโปรแกรม Streaming เนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเราเทรด Streaming เนี่ยเราจะเห็นทางมุมล่างซ้ายเขาจะเขียนเอาไว้ว่า Graph Technical by TradingView เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ Streaming เนี่ยมันก็คือกราฟที่มัน Data feed มาจาก TradingView นั่นเองอ่ะคราวนี้ Indicator เนี่ยเวลาที่เราใช้งานของ TradingView มันเป็นระบบแพลตฟอร์มแบบเปิด มันจึงมีคนที่เขาคิด Indicator อะไรต่างๆ มากมายเนี่ยได้นำมาแชร์เอาไว้ในระบบเป็น Market ของเขาอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าคนที่เขียนโค้ด Pine Script ไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ต้องยากนะครับ เราสามารถนำเครื่องมือของคนอื่นเนี่ยที่พี่แดงคิดว่าเขาเขียนไว้ครอบคลุมแทบจะทุกเรื่องอยู่แล้วเนี่ยมาใช้งานได้เลย เอาละครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวพี่แดงจะ สาธิตให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง โดย indicator ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า MACD ซึ่งพี่แดงเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักอยู่แล้วว่า MACD คืออะไร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่แดงไปที่ indicator ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป พอกดเข้าไปเนี่ยให้เราพิมพ์ไปเลยครับว่า MACD อ่าพอพิมพ์เข้าไปปุ๊บก็คือตัวนี้ครับ moving average convergence divergence อ่าพอเรากดเข้าไปปั๊บ กดปิดหน้าต่างนี้ นี่คือหน้าตาของ indicator MACD โดยทั่วไปนั่นเอง MACD โดยทั่วไปคืออะไรก็คือเป็นส่วนต่างของเส้น moving average สอง เส้นนะครับ เส้น moving average สอง เส้นคืออะไร เราก็ต้องมาดูค่าของ MACD ก่อน โดยการมาที่ MACD แล้วก็มาตรงเลือกรูปเฟืองที่เขียนว่า setting กดเข้าไปครับ เราจะเห็นว่าเขาจะมี fast EMA ก็คือ สิบสอง แล้วก็ slow EMA ที่ ยี่สิบหก แล้วก็จะมี signal signal เนี่ยก็คือเส้นสี ส้มๆเนี่ยครับก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของไอ้สองเส้นนี้อีกทีหนึ่งนะครับพี่แดงกดโอเคเข้าไปอ่าเส้นสัญญาณก็คือเส้นสีส้มๆนะครับส่วนเส้น สิบสอง กับ ยี่สิบหก เนี่ยมันก็คือเส้นสีน้ำเงินเอ๊ะแล้วมันมาเป็นเส้นสีน้ำเงินนี้ได้ยังไงพี่แดงก็จะเพิ่มอ่า indicator ตัวหนึ่งเข้าไปอ่าสมมุติเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ ก็คือ moving average exponential นะครับกดไปสองอันเลยก็คือเราจะใช้สองเส้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับเรากด setting โดยตัวแรกเนี่ยใช้ค่าที่ทาง MACD กำหนดไว้ก็คือ สิบสอง นะครับแล้วก็เป็นเส้นนี้ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือค่า ยี่สิบหก ก็คือค่าของ MACD เลยเพียงแต่พี่แดงจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วกันจะได้ไม่ตรงกันนะครับแล้วก็กดโอเคเราจะเห็นหน้าตาของตัว Indicator เป็นประมาณนี้นะครับ MACD ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือส่วนต่างส่วนต่างก็คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าเส้น อี เอ็ม เอ เส้นเร็วฉีกออกจากเส้น อี เอ็ม เอ เส้นช้านะครับก็คือส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือเป็นความต่างที่มันแสดงขึ้นมาในในตัว histogram เนี่ยครับเราจะสังเกตเห็นว่า ลองดูจากตัว cursor นะครับตัวนี้มันจะเริ่มฉีกห่างออกมาถูกไหมครับนั่นก็คือตัว histogram เนี่ยมันก็เริ่มฉีกออกมาจนกระทั่งมันสีจางลงก็คือมันห่างน้อยลงมันก็คือความต่างของเส้น อี เอ็ม เอ เส้นสั้นเนี่ยเห็นไหมครับมันก็เริ่มมันตีบน้อยลงตรงนี้อ่าตีบน้อยลงเมื่อเทียบกับเดี๋ยวพี่แดงเลื่อนมาให้ดูข้างล่างนะครับเมื่อเทียบกับเส้น อี เอ็ม เอ ความความแตกต่างของเส้นช้ากับเส้นเร็วเนี่ยครับมันก็คือ histogram ตรงนี้นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันยิ่งฉีกตัวออกมาเห็นไหมครับถ้ามันยิ่งฉีกตัวออกมาเนี่ยตัวนี้มันก็จะเป็นสีแดงออกมานะครับเหมือนกันครับเนี่ยถ้ามันหดเข้าไปมันก็เป็นเส้นสีเขียวคือมันหดจนกระทั่งผ่านเส้นศูนย์นะครับมันก็เลยเป็นโซนสีเขียวขึ้นมานะครับอันนี้เราก็เลยดูง่ายๆว่า MACD มันเป็นแบบนี้แต่เชื่อไหมครับว่าบางครั้งการเทรดด้วยลักษณะของ MACD แบบนี้เนี่ยมันก็ยากเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าพี่แดงปรับเปลี่ยนนะครับทำเป็นให้เหมือนกับใน MT4 หรือ MT5 เนี่ยพี่แดงก็จะเปลี่ยนง่ายๆแค่นี้เองครับอ่ะจะเปลี่ยนง่ายๆก็คือติ๊ก histogram ตรงนี้ออกแล้วก็ในส่วนของ MACD ตรงนี้ทำให้มันเป็น histogram แทนคราวนี้ภาพที่ได้ออกมามันก็เลยเป็นข้างล่างแบบนี้นะครับคราวนี้มันดูแตกต่างกันยังไงก็คือทันทีที่เส้น อี เอ็ม เอ เส้นสั้นตัดเส้นเส้นเส้นเร็วตัดเส้นช้าเนี่ยมันก็คืออยู่เหนือน้ำกับใต้น้ำนั่นเองเห็นไหมครับจุดนี้คือจุดที่ตัดมันก็เลยเป็นจุดใต้น้ำเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่ตัดเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดใต้น้ำนะครับทันทีที่มันตัดขึ้นอ่าก็เลยเป็นจุดเหนือน้ำเออแบบนี้เข้าใจง่ายง่ายกว่าถูกไหมมันเข้าใจง่ายกว่าเพราะฉะนั้นไอตัวที่เราเปลี่ยนโดยการเอา histogram อันเดิมออกแล้วก็ทำ MACD ให้มันเป็น histogram เนี่ยมันก็เลยใกล้เคียงกับทาง MT4 หรือ MT5 ที่เราเคยใช้งานกันมาที่สำคัญมันเข้าใจง่ายครับก็คือถ้ามันตัดอยู่เหนือน้ำก็คือเส้นเร็วตัดเส้นช้าประมาณนั้นนะครับเนี่ยพอมันตัดลงก็คือเส้นเร็วตัดเส้นช้า นั่นหมายความว่าเราควรจะเทรดในทิศทางที่มันอยู่เหนือน้ำหรือใต้น้ำนั่นเองนะครับ พี่แดงสมมุติง่ายๆก็คือ สมมุติว่าตรงเนี้ยมันอยู่ใต้น้ำทั้งหมด นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เราจะเปิดออเดอร์เราควรจะเปิดออเดอร์ short ถูกไหมเราควรจะเปิดออเดอร์ short เราจะปลอดภัยแล้วก็ได้ตังค์แน่ๆนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันอยู่เหนือน้ำเราเปิดออเดอร์ long เราก็จะได้ตังค์แน่ๆ แล้วทันทีที่มันขึ้นมาจนสุด histogram ตรงนี้เนี่ยแล้วมันตัดลงมาตัดเส้นสัญญาณก็คือเป็นจุดที่เราควรที่จะปล่อยออเดอร์ออกก่อนสำหรับออเดอร์ long ถูกไหมครับ แล้วก็มองที่จะเทรดออเดอร์ short ถ้ามันอยู่ใต้น้ำเห็นไหมจริงๆหลายหลายท่านเนี่ยถ้าเราดูด้วย MACD แบบเดิมอ่ะพี่แดงให้ดูจุดนี้ก็ได้ ถ้าเราดูด้วย MACD จุดเดิมเนี่ยจุดนี้เขาจะบอกว่าให้เราทำการ short ได้เลย จริงๆแล้วมันทำการ short ได้เลยก็ได้ แต่มันจะไม่ลงทันที แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันจะมีอาการแบบ short เสร็จแล้วก็ต่อเนื่องอ่ะหรืออย่างง่ายๆเนี่ยถ้าเรามองจุดเนี้ยมันจะมีจุดให้เราเปิด long ได้ แต่พอเปิด long ปุ๊บมันยังอยู่ใต้น้ำมันก็ยังคงต้อง short ต่ออยู่ดีนะครับเหมือนอย่างจุดนี้ก็ได้เนี่ยจุดนี้อ่ะมันบังอ่ะจุดนี้นะครับเนี่ยถ้าใน MACD ปกติมันก็จะบอกว่าให้เราเปิดออเดอร์ long ถูกไหมแต่พอ long ไปได้สักพักมันก็จะต้อง short อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ใต้น้ำเพราะฉะนั้นไอตัว MACD แบบเดิมเนี่ยพี่แดงเลยมองว่ามันหลอกเราค่อนข้างบ่อย เมื่อเทียบกับ MACD ด้วยการปรับแต่งมาเป็นแบบนี้นะครับแต่การปรับแต่งแบบนี้เนี่ยมันก็มีข้อด้อย ข้อด้อยก็คือมันไม่มีสีให้เราเห็น มันเลยต้องทำให้เราเพ่งครับ มันทำให้เราต้องเพ่งว่า เอ๊ะ มันตัดหรือยัง แล้วตอนนี้เราควรจะเปิด buy หรือยัง เราควรจะเปิด long หรือเราควรจะเปิด short แล้วก็สัญญาณแบบเนี้ยมันชอบหลอกให้เราเข้าไปนะครับ เช่นจังหวะแบบเนี้ยมันหลอกให้เราเปิด long เปิดก็ได้ครับ แต่ว่าสังเกตไหมเปิด long แล้วมันก็ยังไม่ขยับ สู้เรามาเปิด long เอาตอนเหนือน้ำมันขยับแล้วดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าพี่แดงปรับเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ นี่พี่แดงกลับเปลี่ยนมาเป็นแบบเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าจุดเนี้ยเขาจะบอกให้เรา long อ่ะจุดนี้เขาบอกให้เรา long แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจุดที่มันตัดกันเหนือน้ำเนี่ยมันคือจุดนี้ถูกไหมถ้าพี่แดงปรับเปลี่ยนเป็น MACD แบบเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจุดเหนือน้ำก็คือจุดที่มันตัดกัน แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบเดิมแบบดั้งเดิมเนี่ยจุดเหนือน้ำคือจุดที่ตัว MACD เนี่ยมันตัดเส้นศูนย์อ่ามันตัดเส้นศูนย์คือจุดนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นจุดเดียวกัน มันจะเป็นจุดเดียวกัน จุดนี้ตัดลงมาก็คือจะเป็นจุดที่ MACD กับ EMA สองเส้นเนี่ยมันตัดกันก็คือจุดนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการใช้ MACD แบบพื้นฐานเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามองได้ยาก เราจะต้องคำนึงนิดนึงว่าอ่ะจุดนี้นะมันคือจุดที่มันเหนือน้ำนึกออกไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มันอยู่ใต้น้ำแต่ข้อดีของการใช้ MACD แบบพื้นฐานเนี่ยก็คือมันเห็นเลยว่าอ่ะจุดเนี้ยมันตัดกันแล้วนะเนี่ยเริ่มตัดเป็นสีเขียว มันก็เลยมองเห็นชัดเจนนั่นเองนะครับ แต่อย่าลืมครับมันก็ยังหลอกเราด้วยสัญญาณตรงนี้อยู่ดีเห็นไหมครับ มันหลอกเราด้วยสัญญาณตรงนี้จนกระทั่งตรงนี้ต่างหากที่จะเปิดออเดอร์ long ได้แบบมั่นใจ มั่นใจแล้วก็มาผงกหัวลงตรงนี้นี่จุดนี้ผงกหัวลงเราก็ตัดออเดอร์ออกตั้งแต่ตรงนี้ไม่ต้องรอสัญญาณตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่เทรดสั้นนะอ่ะคราวนี้พี่แดงก็เลยมี indicator ตัวหนึ่ง ซึ่งใน MT4 MT5 เนี่ยพี่แดงใช้เป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมือพื้นฐานติดตัวตลอดเวลา ทุกวันนี้พี่แดงก็ต้องบอกตรงๆว่าที่เห็นพี่แดงเทรดได้เดือนละเป็นแสนเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ MACD ตัวเดียว เนื่องจากว่าหุ้นมันขยับง่ายแล้วก็ช้ามีทิศทางที่ชัดเจนมากกว่าพวก Forex มันก็เลยทำให้เราใช้เครื่องมือตัว MACD ก็ได้แล้วมันก็ไม่ได้ช้าเกินไปไม่ได้เร็วเกินไป แล้วก็เห็นภาพชัดดี แล้วก็หน้าจอมันก็โล่งด้วยนะครับ indicator ตัวนี้เนี่ยให้เรามากดที่ indicator นะครับ แล้วก็ชื่อว่า MACD Color เลยครับในชื่อ MT4 MT5 ก็ชื่อ MACD Color พี่แดงมาถึงปั๊บรีบหาทันทีเลยนะครับสำหรับตัว TradingView พอกดเข้าไปปั๊บนี่มันจะโผล่ขึ้นมาข้างล่างนะครับ ตามนี้เลยอ่ะพี่แดงจะให้ดูเทียบกับกราฟเหมือนเดิมทุกประการ สังเกตไหมครับว่ามันก็คือเป็น MACD ที่เหมือนเมื่อกี้พี่แดงปรับเลยเนี่ย ปรับตรงนี้แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น histogram เห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลย แต่อันนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดูเหมือนเดิมก่อนนะครับ จะได้เห็นว่าการใช้ MACD Color เนี่ยมันมองเห็นชัดเจนกว่า อย่างแรกก็คือเส้น EMA สอง เส้น เส้นช้าตัดเส้นเร็ว เส้นเร็วตัดเส้นช้าเนี่ย มันก็จะตรงกันกับตัวเหนือน้ำกับใต้น้ำเห็นไหมครับ นี่ตรงกันเหนือน้ำกับใต้น้ำก็คือเป็นความเข้าใจที่ง่าย มันทำให้เรารู้ว่าเราอย่าเทรดสวนเทรนนั่นคือการดูด้วยเหนือน้ำกับใต้น้ำนี่คือง่ายที่สุดแล้วนะ เนี่ยมันก็เหมือนกับ EMA ตัดลงมาปั๊บเราก็ไม่ควรเทรดสวนเทรนถ้าเราเปิดออเดอร์ short เนี่ยป่านนี้เราได้กำไรไปอื้อละถูกไหมดีกว่าที่เราจะไปเปิดออเดอร์ long สวนไปสวนไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้มันจะขึ้นเมื่อไหร่ อันนี้คืออย่างแรกก็คือมองเหนือน้ำใต้น้ำได้ง่าย อย่างที่สองครับเส้น Signal Line เส้น Signal Line ก็คือเส้นสีส้มตรงนี้แต่ว่าตัว MACD Color เนี่ยมันจะใส่สีมาให้เราว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้นะเราอยากจะเปิดณจุดนี้ของกราฟนะครับเนี่ยมันเป็นสีเขียว ถ้าเราจะเปิดจุดนี้เนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ long ได้ แต่เราต้องเข้าใจว่าเรากำลังเปิด long สวนเทรนเห็นไหมครับเทรนคือมันอยู่ใต้น้ำเทรนมันอยู่ใต้น้ำนะแล้วเราเปิดเส้นตามสัญญาณเนี่ยเส้นสีเขียวได้ก็คือเส้น long เราเปิด long สวนเทรนอยู่เห็นไหมครับชัดเจน แต่ถ้าเราเปิด short ตามเทรนนะเราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็น histogram สีแดงก็แสดงว่าณสองเส้นเนี้ยเส้นเร็วกับเส้นช้าตอนนี้มันถ่างออกอีกแล้วถ่างลงนะครับถ่างลงก็เลยเป็นสีแดงนะครับจุดนี้ที่มันแรงเงา histogram สีแดงอ่อนๆเนี่ยก็คือเป็นจุดที่มันถ่างลงอีกแล้วเช่นกัน อย่าลืมครับว่าตอนนี้เราควรจะเทรด short ถูกไหมเราอยู่ใต้น้ำเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเส้นตัวที่เป็นสีเขียวแล้วอยู่ใต้น้ำเนี่ยพี่แดงไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่เวลาอยู่ใต้น้ำพี่แดงให้ความสำคัญกับไอ้ตัวเส้นสีแดง หรือไม่ก็ไอ้ตัวแรงเงาก็ได้เห็นไหมครับ เมื่อเราเทียบกับตัวกราฟ เราจะเห็นเลยว่าถ้าเราเปิด short เนี่ยตรงนี้เราจะได้กินเต็มเลย เห็นไหมครับ เราจะได้กินเต็มเลย แล้วตรงนี้มันก็มีสัญญาณอีกบอกว่าเปิด long ได้แล้วนะ แต่เปิด long สวนเทรนสังเกตกับกราฟข้างบนไหมครับเนี่ยก็คือตรงกันหมดนะเนี่ยแล้วก็ตรงตรงนี้ นั่นหมายความว่าถ้าตอนนี้พี่แดงเปิดกราฟเปิด long นะ เปิด long เนี่ยสังเกตไหมครับว่ากราฟมันก็ไม่ไปไหนอะเห็นปะมันก็ไม่ไปไหน เพราะว่าตอนนี้เราเปิด long อยู่ใต้น้ำก็คือเปิด long สวนเทรนอยู่นะครับ จนกระทั่งมันโผล่มาเหนือน้ำก็คือจุดที่เส้น อี เอ็ม เอ เส้นเร็วตัดเส้นช้าแล้ว แสดงว่ามันมีแนวโน้มที่จะขึ้นแล้วนะ แน่นอนครับมันอาจจะช้ากว่าแนว swing trade แต่มันชัวร์กว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าตรงนี้มันเหนือน้ำแล้ว แล้วเราก็เห็นสัญญาณ Signal Line เนี่ยมันเป็นสีเขียวด้วยเนี่ย เราเปิดไปครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้ละเนี่ย กี่ช่องเราก็สามารถที่จะเนี่ยประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ได้ละนะครับ หมายความว่าเราสามารถจับจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อหุ้นหรือซื้อ TFEX TFEX มันได้ทั้ง long ทั้ง short ถูกไหมอ่า อันนี้พี่แดงเปิด TFEX แต่ถ้าสมมุติว่าพี่แดงเปิดเป็นหุ้นละสมมุติเป็น เอ เอ วี แล้วกัน เอ เอ วี เนี่ยไม่ได้เชียร์นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นหุ้นตัวแรกของเซ็ตร้อยอันนี้พี่แดงทำตารางไอตัว playlist ของเซ็ตร้อยไว้นะครับ สังเกตไหมครับว่าเนี่ย เอ เอ วี เนี่ยมันลงมาตลอดถามว่าอยู่ใต้น้ำเนี่ยถ้าเราซื้อนั่นคือเราซื้อสวนเทรนเห็นไหมครับ จุดที่มันบอกให้เราซื้อเนี่ยถ้าเป็น อี เอ็ม เอ เป็น MACD แบบเดิมเนี่ยมันจุดที่เราซื้อเนี่ยจุดนี้ถูกไหมจุดนี้ซื้อไปก็ติดเห็นไหมครับ พอจุดนี้เขาบอกให้ซื้อซื้อปุ๊บก็ติดมันขึ้นแป๊บเดียวครับแล้วก็ติดเพราะว่ามันยังอยู่ใต้น้ำอยู่ มันยังเป็นเทรนที่เส้น อี เอ็ม เอ เส้นช้า มันยังอยู่เหนือกว่าเส้นเร็วเนี่ยก็ครับดูดูภาพนี้ก็ได้นะครับ นั่นหมายความว่าจุดที่เราควรจะเข้าซื้อมันควรเป็นตรงไหนล่ะเนี่ยครับมันตัดกันแล้ว อย่างที่บอกครับ แน่นอนเราไม่มีทางได้ราคาที่ดีกว่าแนว swing trade แนว swing trade เนี่ยเขาเอาได้แถวนี้แล้วครับเขาได้แถวนี้ไปเรียบร้อยละแต่ว่าเราได้แบบชัวร์นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าสมมุติว่าพี่แดงเอาตรงนี้นะอ่าพี่แดงดูตามเส้นสัญญาณ MACD เลย ก็คือจุดนี้เป็นจุดที่เราเข้าซื้อ เห็นอะไรไหมครับ ตัวนี้มีแดงปุ๊บ มีสีแดงมาเคลียร์ก่อน แล้วก็เปิดตัวนี้ได้เลย ถ้าสมมติพี่แดงเปิดตัวนี้ปั๊บเนี่ยอ่าแล้วมาจบที่แท่งแดงนี้นะ ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ใช้เวลา เจ็ด วัน เห็นไหมครับ ง่ายกว่ากันเยอะเลย แต่เพียงแต่พี่แดงไม่ได้ใช้ MACD ค่านี้นะครับ พี่แดงใช้ค่าอื่นก็คือ แปดสิบเจ็ด เก้า ซึ่งมันจะเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าไอตัว สิบสอง ยี่สิบหก เก้า เนี่ย ข้อดีเลยก็คือมันเป็นพื้นฐานของ MACD นั่นหมายความว่าคนมันใช้กันเยอะ บางคนเขาไม่ปรับเปลี่ยนค่าเขาใช้ค่านี้เลย นั่นหมายความว่ากราฟเนี่ยมันก็จะแม่น เพียงแต่ว่าพี่แดงไม่อยากแม่น พี่แดงอยากเร็ว <laughs> อยากเร็วกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ค่าอื่นนะครับ อ่ะลองลองย้อนกลับมาดู อ่ะมาดูตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นใต้น้ำมาโดยตลอดเห็นไหมครับใต้น้ำมาโดยตลอด จุดเข้าที่ดีถ้าเป็นแนว swing trade คือจุดนี้นะครับพี่แดงบอกไว้ไว้วันหลังค่อยไปดูกันเอาเอง จุดนี้คือจุดที่ดี แล้วก็พอมาเข้าจุดนี้อ่ะก็คือแท่งนี้ถูกไหมอ่ะจริงๆตัวเนี้ยแท่งมันยิงขึ้นมาแล้วมันยิงขึ้นมาแล้วก็ล่อลงมาเคลียร์เคลียร์เมาส์ก่อน <laughs> เคลียร์สะบัดเมาส์แป๊บหนึ่งนะครับ จุดนี้คือจุดเข้าที่ดีนะครับ มันก็ตรงกับ MACD นั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเป็น MACD พื้นฐานเราดูตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินมันตัดขึ้นเหนือเส้นศูนย์ มันก็คือ สอง เส้นตัดกันตรงนี้ นั่นตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือจุดเข้าของเรา ถ้าสมมุติว่าจุดเข้าตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติจุดเข้าตรงนี้นะ อ่า แล้วเราออกตรงไหนสำหรับคนที่แบบชิลๆสายชิลๆใช้เงินจำนวนไม่เยอะเงินเย็นสุดๆเลยนะ เราก็ไปออกตอนที่มันลงใต้ดินก็ได้ครับ ก็คือลงใต้น้ำมันก็จะถึงประมาณจุดนี้ จากจุดนี้อ่าพี่แดงกด shift นะครับ เวลาเราอยากรู้ว่ามันจะเท่าไหร่เนี่ย ให้เราเลือกตำแหน่งอ่าเราเลือกตำแหน่งสมมติกดตรงนี้นะครับ กด shift แล้วก็ลากลงมาจุดที่เรา มันก็จะบอกครับว่าณเวลานี้เนี่ยเราใช้ไปทั้งหมดเราได้กำไรนะ อันนี้พี่แดงลากสวนลงมามันเลยเป็นติดลบนะครับ ก็คือลากจากนี้มาก็จะเป็นบวก เราได้มา ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วันตรงนี้จะรวมเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เรียบร้อยแล้วทำให้เราได้กำไรมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่ามีการลงทุนอะไรไหมหรือผลตอบแทนอะไรไหมที่ได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองก็คือตรงนี้ครับการการเทรดอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการเข้าแบบง่ายๆ แต่ถ้าสมมุติว่า Trader ท่านใดที่ต้องการเล่นรอบ พี่แดงเองเป็นคนไม่ถือยาวขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้วิธีการเล่นรอบ ซึ่งการเล่นรอบมันก็มีจุดออกหลายจุด จะเป็นวิธีการแรกก็คือพี่แดงเคยสอนในเรื่องของการ run trend ด้วยกราฟเปล่าไปแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังได้ทางมุมขวาบน อย่าลืมนะครับว่ามันยังมีวิธีการออกอีกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นกราฟ pattern จะเป็นแบบแท่งเดียวแบบ สอง แท่งแบบ สาม แท่งก็แล้วแต่เราสามารถที่จะเลือกออกได้อ่าอย่างอันเนี้ยก็จะเป็น engulfing เห็นไหมครับ มันก็มีจุดออกได้นะครับ มีจุดในการที่เราเข้าซื้อหลายจุดด้วยการมองกราฟประมาณ สองถึงสาม แท่งเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันมีจุดที่เราควรจะเข้าได้อีกหลายจุดเนี่ย อย่างคู่นี้เราก็จะเห็นว่ามันมองเข้าได้ถูกไหมครับ อย่างคู่นี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็นอะไรครับ มันเป็น inside bar inside bar แบบเขาเรียกเป็นอ่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวพี่แดงนะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าพี่แดงมองว่ามันคือไอ้คนท้องอะนะครับแต่เป็นคนท้องที่เป็นแท่งแดงก็คือมันมีแนวโน้มที่จะลง คือมันมันสามารถที่จะดู pattern แท่งเทียนได้ง่าย ถ้าสำหรับหุ้นนะถ้าสำหรับหุ้น แต่ถ้าสำหรับตัว Forex TFEX เนี่ยมันอาจจะดูไอตัวแท่งเทียนได้ยากนิดนึงนะครับแต่หุ้นง่ายกว่า แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เข้าเข้าออกออกเนี่ยพี่แดงมองว่าเข้าตามสัญญาณของ MACD ก็คุ้มแล้วครับอ่ะอย่างสมมุติตัวนี้นะอ่ามันลงมาปั๊บตัวนี้ขึ้นเขียวอีกแท่งหนึ่งเราเข้าจุดนี้นะครับ เข้าจุดนี้เสร็จมันสังเกตไหมครับว่าโซนภูเขาเนี่ยอยู่ใต้เส้นสัญญาณเรายังไม่ออกเราถือยาวครับ จนกระทั่งมันมาตรงนี้เลย ออกแถวตรงนี้เส้นแดงก็คือภูเขามันเริ่มตัดสัญญาณก็คือแถวนี้นะครับพี่แดงลากตรงนี้มาจนถึง จุดที่เข้าก็คือตัวนี้ เนี่ยครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด วันได้มาแล้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้ MACD แบบง่ายๆ MACD Color นะครับ ดูดิครับว่าอันไหนมันดูง่ายกว่ากัน พี่แดงเลยมองว่าแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราจะเทรดตรงนี้คือเราเทรดเปิด buy แต่สวนเทรนเห็นไหมครับ ในสำหรับหุ้นเนี่ยตรงนี้เราจะไม่เปิดออเดอร์เลยเนี่ยแถวนี้เราจะไม่เปิดออเดอร์เลย เปิดไปก็มีแต่เสีย เห็นไหมครับ เรารอมันตัดขึ้นแล้วค่อยซื้อทีเดียวง่ายกว่า แล้วหุ้นเนี่ยดูเป็น time frame day หรือ time frame week มันไม่มีค่า swap ถือออเดอร์ค้างนานๆ ไม่มีนะครับ ได้ปันผลอีกต่างหาก มันคือข้อดีด้วยซ้ำถูกไหมครับ เนี่ยจังหวะเนี้ยอ่าอันนี้คือ A B C นะครับเนี่ยเนี่ย A B C C จะได้เยอะหน่อย เพราะฉะนั้นเราเข้าจุดนี้เนี่ยเราก็จะได้อยู่ประมาณนี่แถวนี้เลยปาบประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ เห็นไหมครับ ก็การใช้เครื่องมือที่ดี มันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Money Method หรือ Mindset พี่แดงเลยให้ความสำคัญเท่าๆกัน ถ้าวันนี้เรามี Method ที่ดี เราเทรดไปเรื่อยๆ รักษาใจเราเองอย่าโลภมาก อย่าอย่ากลัวมาก อย่าพะวงมาก วาง Money Management ดีๆเนี่ย สุดท้ายแล้วถ้า Method ดี มันก็สามารถทำเงินให้กับเราได้อยู่ดี ตรงนี้พี่แดงฝากเอาไว้เป็นเครื่องมือสำหรับวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Fit Money ดอทโปร นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลย เอาละครับ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่มียังไม่ได้เปิดบัญชี TradingView นะครับ พี่แดงเชิญชวนครับ ก็ตอนนี้พี่แดงเทรดที่บริษัทหลักทรัพย์ Beyond นะครับ บริษัทหลักทรัพย์ Beyond ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยเราเนี่ยแหละ สามารถที่จะเทรด TFEX ได้นะ เวลานี้นะ เทรด TFEX ได้ก่อน แล้วก็ประมาณสักเดือนกันยาก็จะเริ่มเทรดหุ้นได้ แล้วก็ในอนาคตอาจจะเทรดหุ้นต่างประเทศได้ด้วย คือทุกอย่างมันจะอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวเลย แล้วเราสามารถที่จะลง indicator ลงเครื่องมือสามารถ backtest ได้ โอ้ ตรง backtest นี่พี่แดงบอกเลยครับว่ามันคือสูตรสำเร็จที่เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าวันนี้เราอยากจะเป็น Trader ที่เก่ง นั่นคือเราต้องผ่านประสบการณ์การตัดสินใจให้เยอะ แล้วการผ่านประสบการณ์การตัดสินใจให้เยอะเนี่ย มันเป็นอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากการ backtest ซึ่งการ backtest ด้วยตัวเองเนี่ยแหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันจะก่อให้เกิดความชำนาญ ก่อให้เกิดความมั่นใจ แล้วถ้าเราเขียนโค้ดเป็น มันก็จะก่อให้เกิด robot trade ให้เราได้อัตโนมัติด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ